สวัสดีค่ะ พบกับกินตามมี Channel เกษตรวันหยุดนะคะ วันนี้ก็พามาดูแปลงผักอินทรีย์ของเรานะคะ นี่ค่ะ ผักสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นผักอินทรีย์เนาะ เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ ทุกคน เราจะเก็บกินได้แล้วนะ ก็จะบอกว่าตรงนี้นะคะ เนาะ คือวันนี้จะมาแชร์สูตรหมักปุ๋ยนะคะ แต่ว่าวิธีการหมักเนาะก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆนะคะ ยังไม่มีคลิปให้ดูนะ เอ่อ ดินตรงนี้นะคะที่เราปลูกเนาะ ก็คือเราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ แล้วก็เรายังไม่ได้เพิ่มปุ๋ยเพิ่ม อะไรเลยเนาะ นี่คือเราปลูกตั้งแต่รอบแรกที่เราหมักดินนะคะ แล้วก็นี่คือปล่อยให้โตมาได้ขนาดนี้เลยนะคะ สูตรหมักดินนะคะ ก็คือเราใช้ เนี่ยค่ะ เป็นดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวแล้วก็มี เอ่อ มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนที่เลี้ยงจาก เอ่อ ขี้วัวนมนะคะ นี่ แล้วก็มีแกลบเนาะ มีขี้ไก่แกลบนะคะ แล้วก็มีใบ ใบไม้แห้งเนาะ ตรงนี้เรามีใบ เอ่อ ใบหูกระจงอะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใช้มาหมักดินไว้เนาะ เนี่ยค่ะ ดินจากดินเหนียวที่เป็นก้อนแข็งๆเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือแบบ คือแยกได้เลยอะนะคะ นี่แบบเป็นดินที่แบบอุ้มน้ำได้ดีมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ จากก้อนที่แบบแข็งโป๊กอะนะคะ ตอนนี้เขาใบไม้นะคะ ก็เริ่มย่อยสลายแล้วนะคะ นี่ดินตรงนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เราหมักไว้เนาะ นี่แล้วก็ปิดหน้าด้วยฟางนะคะ ปิดหน้าด้วยฟางแล้วเราลดด้วย เอ่อ เราลดด้วย กากน้ำตาลนะคะ หมักไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ตอนที่เราหมักกันนะคะ เรา เรา เรายังไม่ได้หมักเนาะ คือเราปลูก ปลูกพืชไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกผักทับไปเลยเนาะ ก็ ดูว่าเขาจะเหลืองไหม เขาจะสภาพเขาจะเป็นยังไงบ้างอะนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาต้นสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นสวยมากเลย แล้วนี่ผักกวางตุ้งดอกนะคะ ของเรานี่ต้นโตมากเลยนะคะ แล้วก็เริ่มมีดอกแล้ว ดินเขาก็คือเหมือนเป็นดินรอบแรกอะนะคะ ยังไม่ได้แบบผ่านการหมักอะไรมากเนาะ เนี่ยค่ะ ก็รอบแรกก็จะประมาณนี้นะคะ กวางตุ้งดอกก็โตดีอยู่นะ เนี่ยค่ะ เขาอาจจะต้นไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดินก็คือยังไม่ผ่านการหมักแบบว่านานอะนะคะ เราเราแทบจะไม่ได้หมักดินเลยนะคะ เราเอา เอาทุกอย่างคลุกคลุกคลุกแล้วก็เราก็ปลูกเลยนะคะ อันนี้คือไม่ได้หมักดินเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เขาก็จะมีพวกหนอนพวกอะไรกินไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ หมดไปเลยนะคะหนึ่งต้น อันนี้คือ ศัตรูเขาก็เยอะพอสมควรเนาะ พืชในดินนะคะ อินทรีย์ แต่ว่า ก็เราเน้นแบบปลอดสารนะคะ เขาจะมีแบบ แหว่งไปบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ กวางตุ้งดอกนะคะ จากวันนั้นที่เราเริ่มปลูกนะคะ จากวันที่เราเริ่มปลูกที่ทำคลิปไปเนาะ ตอนนี้นี่ค่ะ เริ่มมีช่อดอกแล้วทุกคน เนี่ยค่ะ เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ นี่ก็ถ้าถ้าจะพูดไปเนาะกวางตุ้งดอกนะคะ มันก็เขาก็เป็นผักที่ปลูกง่ายอยู่แล้วนะคะ ปลูกง่ายโตง่ายเนาะกับสภาพดินแบบนี้นะคะ ที่เราไม่ได้หมักนะที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีเอ่อ แร่ธาตุหรือว่าธาตุอาหารที่เขาต้องการมากมายนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็สามารถโตได้นะคะ เนี่ยก็เป็น ต้นกล้าเหลือๆนะ ที่แบบว่าปล่อยให้เขาโตนะคะ เขาก็โตได้นะ เนี่ยค่ะ มีผักชีลาว ผักชีลาวต้นขนาดนี้เราสามารถเก็บไปกินได้แล้วนะ ทุกคนมีเยอะอยู่นะ ถ้าเก็บไปก็แบบพอกินได้แล้วนะคะ นี่ เอาไปทำน้ำยาขนมจีนนะ น้ำยาป่าอะไรอย่างนี้นะคะ กินกับขนมจีนนะคะ นี่ได้แล้วนะอันนี้ ครั้งนี้ด้วยนะพ่อ น้ำแห้งแล้ว เนี่ยค่ะ ส่วนต้นเนี่ยค่ะ ต้นมะเขือพอเราแบบถอนหญ้าอะไรออกไปแล้วนะคะ ที่เป็นวัชพืชต่างๆเนาะเราก็จะเห็นต้นมีต้นมะเขือเทศอยู่สามต้นนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะแยกออกใส่กระถางนะเริ่มมีดอกแล้วนะพ่อ มันจะเป็นมันจะจับหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เราต้องรีบเอาเอา เราต้องรีบเอาลงกระถางใหญ่นะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร่วงก่อน เขาเริ่มมีช่อดอกเฉยแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> แต่เราไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นมะเขือเทศพันธุ์ไหนเนาะเพราะว่าเขาอาจจะมาแบบกับพวกขี้นกอะไรอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ เนี่ยค่ะ เบี้ยกะเพรานะคะ ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบเป็นดินที่เราเอามาจากบ้านด้วยนะคะเขาจะมีแบบว่าเมล็ดเหลือๆเนาะเขาก็โตนะคะ เนี่ยเราจะถอนออกไปใส่ไว้ในกระถางนะคะ พรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของพ่อนะ โอเคไหม ทำไม
ดูก่อน
เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวเราเอา
ตอนเย็น
เนาะเอากระถางนะคะที่บ้านเนาะออกมานะคะ เนี่ยต้นแบบเนี้ยค่ะ เราถอนแล้วก็เอาดินใส่เนาะไปเอาดินมาใส่คลุกๆนะกับขี้ไก่แกบกับเอ่อมูลไส้เดือนที่เรามีเหลือๆอยู่นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะปลูกไปเลยเนาะเขาโตไวโตง่ายด้วยนะคะ ต้นกะเพรา หรือว่าหรือว่าต้นมะเขือเทศจะเอาไปปลูกตรงนั้นเลย ดีนะแม่ว่ามาเอามาเลยดีกว่าพ่อ
ไม่ไว้ใส่ถังดีกว่า
ไม่
เดี๋ยวหมามันไปขวัด
ไม่มาหรอกตรงเนี้ย ถ้ามันมามาแล้วป่านนี้ เพราะว่ามันจะได้ลงดินเลยไงมะเขือเทศอะรากมันเยอะ เอาไปเลยก็ได้วันนี้ ถอนมาเลยมาเอาอันนี้จิ้มมาเอาไม้มาจิ้มเร็ว หาไม้มาจิ้ม วันนี้เราจะเอามะเขือเทศนะคะ ไปปลูกเนี่ยตรงที่เราลงเอ่อถั่วพูไว้เนาะถั่วพูก็ที่ตรงเขาไม่งอกนะคะตรงที่เขาไม่งอกเราจะเอามะเขือเทศอะไปปลูกแทนนะคะ ทุกคนมันลุ้นนะ เอาเอาดินเยอะๆนะพ่อ รากเขาจะได้ไม่ไอ้นี่ เนี่ยค่ะทุกคน มีสองต้นนะตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเราจะเอา เออโอเค ค่ะไปเดี๋ยวตรงนั้นไปเอาฝั่งนู้นไปนู่น ไปค่ะไปปลูกต้นมะเขือเทศกันนะคะ ต้นมะม่วงสวยมากเลยค่ะ <laughs> เขา มีใบใหม่ ปึ๊บเนี่ยค่ะ ที่ที่แม่เคยขุดใส่ไอ้นี่ไว้นะพ่อ
นี่ตรงนี้เนี่ย
ใช่เหรอไม่ใช่ตรงนั้นเหรอ
นี่เป็นดำๆอยู่ในปุ๋ยนี่
เหรอ ขุดลงไปลึกๆพรวนขึ้นมา นี่นะคะเราเอาต้นมะเขือเทศ แต่เราไม่รู้นะว่ามันเป็นพันธุ์ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นช่วยกันนะคะว่า เขาเป็นพันธุ์ไหนเนาะ เอามูลไส้เดือนใส่ด้วยเพราะเนี่ย มูลไส้เดือนของเรานะคะ นี่ปุ๋ยมูลไส้เดือนจากอุดมฟาร์มนะคะ อุดมฟาร์มเราสั่งจากยโสธร ยโสธรเขาเรียกเมืองอะไรนะพ่อ เมืองบังไฟโก เหรอยโสนะ เมืองบังไฟโก้นะคะเมืองยโสธรไม่ขุดลงอีกเหรอเอาไหมเอาเสียมมาให้เอาไหม มันไม่พอนะ เดี๋ยวไปเอาเสียมกันค่ะ ทุกทุกคน นี่ค่ะถั่วแล้วก็นี่เริ่มโตแล้วนะ ถั่วนะคะถั่วฝักยาวอึ๊บนี่เสียมเรา เนี่ยค่ะทุกคนถั่วฝักยาวเรา แล้วก็มีแบบเสียบไม้ปักไม้ให้แล้วเนาะให้เขา อ่ะ ระวังท่อนะ มาดูนะคะทุกคนว่า คุณประเสริฐจะปลูก มะเขือเทศอะ ได้กินลูกไหมนะคะ เคยปลูกอะไรได้กินบ้าง
ไม่เคยปลูกเลยไม่กิน
จริงเหรอ ไม่สิ เอาแค่ต้นเดียวสิพ่อ อีกต้นหนึ่งก็แยกออก เออ พ่อทำให้มันเป็นล็อกๆ เป็นร่องน้ำเหมือนร่องน้ำมาไว้ข้างๆๆ เวลาเรารดน้ำจะได้ซึมลง โอเค มา อีกอันนึงตรงนี้เลยก็ได้พ่อ อ่า
ไม่มีผักเลย
ไม่มี แม่เอาอันนี้ลงแหละมันไม่เกิด
นี่ไง
ใช่เหรอ ไม่ใช่ เนี่ย อันนี้มันเป็นเครือนี่ นี่นะคะ เราก็ขุดลงประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใช้มูลไส้เดือนนะคะ รองพื้น ใช้มูลไส้เดือนรองพื้นแล้วก็ปลูกนะคะ ต้นมะเขือเทศ ขอให้เป็นมะเขือส้มนะพ่อ มะเขือลูกเล็กๆอ่ะ <laughs> มะเขืออะไรก็ได้ เก็บไปฝากเพื่อนๆ จะบอกว่าถ้าเขาโตแล้วแบบว่าออกลูกติดลูกนะ มะเขือเทศอะค่ะ ลูกเขาจะดกมากๆเลยนะทุกคน โอเค เออ มีต้นอันนี้ด้วยพ่อ ไม่ต้องฝังให้มันกบนะ ต้นนั้นน่ะ ให้มันเกิดขึ้น เออกะเพราอ่ะ โอเค นี่ค่ะ นี่มีต้นกะเพราด้วยนะคะทุกคน อีกต้นหนึ่งพ่อ อีกต้นหนึ่งนะเนี่ย นี่ เห็นป่ะ นี่ฝังนี่เลย อันนี้เอาออกก็ได้นะเนี่ย อึบ มีสามต้นนะคะ เดี๋ยว ต้นพริกต้นอะไรอย่างเงี้ยพ่อเอามาฝังไว้ตรงนี้มันได้กินอยู่นะ อันนี้ต้นที่สามนะ โอเค โอเค ครบสามต้นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาลดหน่อยหนึ่ง ปึ้ม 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 ล้างมือแล้วก็น้ำไปลดด้วย โอเคค่ะ ทุกคนคะ เราก็เนี่ยค่ะ พามาดูสวนครัวเนาะ ข้างๆเนี่ยนะคะ รอบนอกนี้เราจะเป็นถั่วนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าพืชกินผลเนาะพ่อเนาะ มีถั่วฝักยาว ถั่วพลูนะ แล้วก็เราเพิ่งลงมะเขือเทศไปนะคะ ตรงข้างๆเนาะ แล้วเราก็จะมีต้นพริกนะ มาแซมระหว่างต้นถั่วเนาะ ต้นพริกต้นมะเขืออะไรแบบนี้นะคะ ปลูกปลูกแซมแซมไว้เนาะ ให้มีครบทุกอย่างนะคะ ส่วนข้างบนโต๊ะก็จะเป็นผักเนาะ อันนี้พ่อรดน้ำไปยัง ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นนะคะ ว่าเขาจะเป็นมะเขือเทศพันธุ์อะไรเนาะ เขาจะโตให้เราได้เห็นพันธุ์หรือเปล่า <laughs> นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืม อุ๊ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เนาะ แล้วก็อย่าลืมกด เอ่อ กระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ